เงินฝากออมทรัพย์ speedsaving จากธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทยนะครับ ดอกเบี้ยติดสปีดสูงสุดถึง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี พิเศษสำหรับลูกค้าใหม่นะครับ ดอกเบี้ยสูงสุด สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เมื่อเปิดบัญชีตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก นี้ เรามาดูรายละเอียดนะครับของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากกัน เนื่องจากเงินฝากมันเป็นในรูปแบบของ step rate นะครับ ก็คือยอดเงินฝากยอดเงินน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งแสน บาท จะได้อัตราดอกเบี้ยปกตินะครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นอัตราดอกเบี้ยรวมโบนัสก็จะได้รับ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ยอดเงินฝากมากกว่า หนึ่งแสน บาทถึง สาม ล้านบาทนะครับ ได้อัตราดอกเบี้ยนะครับ ปกติ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราดอกเบี้ยแบบรวมโบนัสคือ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะมันจะมีการบวกเพิ่มโบนัสคือ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ยอดเงินมากกว่า สาม ล้านบาทนะครับ ถึง ห้าสิบ ล้านบาทนะครับ รับดอกเบี้ยสูงสุดถึง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยรวมโบนัสนะครับ ต่อปีคือบวก ศูนย์จุดสาม เป็น สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วนยอดเงินมากกว่า ห้าสิบ ล้านนะครับ ถึง ห้าร้อย ล้านบาทนะครับ ได้อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมโบนัสนะ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ยอดเงินมากกว่า ห้าร้อย ล้านบาทขึ้นไปได้อัตราดอกเบี้ยนะครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับ รวมโบนัสเป็น ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นเอง สรุปนะครับ ลูกค้าบุคคลธรรมดาหรือคณะบุคคลหรือวัดหรือโบสถ์ก็สามารถฝากได้โดยเปิดบัญชีขั้นต่ำนะครับ หนึ่งแสน บาท เปิดบัญชีได้คนละหนึ่งบัญชีเท่านั้นนะครับ อัตราดอกเบี้ยมันจะมีรวมโบนัสนะครับ อย่างที่บอกไปสไลด์ก่อนหน้า เงื่อนไขการได้รับอัตราดอกเบี้ยแบบรวมโบนัสมันมีเงื่อนไขอย่างไรนะครับ เรามาดูกัน หนึ่ง สำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาและเป็นลูกค้าใหม่ของธนาคาร หรือลูกค้าบุคคลธรรมดาที่สมัครเป็นสมาชิก ซี ไอ เอ็ม บี นะครับ Preferred นะครับ ในวันและเวลาเดียวกับการขอเปิดบัญชีนะครับ สอง เปิดบัญชีขั้นต่ำมากกว่า สาม ล้านบาทขึ้นไปณวันที่เปิดบัญชี สาม ธนาคารจะคำนวณอัตราดอกเบี้ยรวมโบนัสตามจำนวนเงินฝากคงเหลือณสิ้นวันในวันที่ แปด ของเดือนถัดไปนะครับ นับจากเดือนที่มีการเปิดบัญชี เป็นระยะเวลา สี่ เดือน หลังจากนั้นลูกค้าจะได้รับอัตราดอกเบี้ยปกติตามประกาศอัตราดอกเบี้ยของธนาคารนั่นเอง ตัวอย่างเช่น เปิดบัญชีในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก จะได้รับอัตราดอกเบี้ยรวมโบนัสตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน ถึง แปด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ และตั้งแต่ เก้า มีนาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป จะได้รับอัตราดอกเบี้ยแบบปกตินั่นเอง หรือเปิดบัญชีระหว่าง หนึ่ง ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกหก ได้รับอัตราดอกเบี้ยรวมโบนัสนะครับ ตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคม สองห้าหกหก ถึง แปด เมษายน สองห้าห หกเจ็ด และตั้งแต่ เก้า เมษายน สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไปจะได้รับอัตราดอกเบี้ยปกติ หรือเปิดบัญชีระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก จะได้รับอัตราดอกเบี้ยรวมโบนัสตั้งแต่ แปด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ถึง แปด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด และตั้งแต่ เก้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไปจะได้รับอัตราดอกเบี้ยปกติ สี่ ระยะเวลาฝากตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก อัตราดอกเบี้ยข้างต้นมีผลตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกหก จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ นี่คือเงื่อนไขการให้บริการนะ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทยนะครับมาณที่นี้สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 นะครับ หรือสาขาของธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทยทุกสาขาสามารถสอบถามได้นะ ก่อนจากกันนะครับ แนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับ การลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับ ตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับ ความเสี่ยงต่ำผลตอบแทน อัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับ จะน้อยไม่เยอะ แต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้น อัตราผลตอบแทนที่ทำได้ มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับ อาจจะได้ผลตอบแทนถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับ บางทีบางที่นะครับ บางจุดการลงทุนนะครับ บางตัว อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า มีอะไรบ้างนะครับ ที่ให้ลงทุน หนึ่งนะครับ ตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้น ตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับ ไม่เกินประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ ไม่เกินปีหนึ่ง ให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็บเป็น ตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับ เล็กน้อย ดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับ ประโยชน์ของตราสารหนี้คือ หนึ่ง ความเสี่ยงต่ำปลอดภัย เงินต้นไม่หายแน่นอน แล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับ มันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะ เป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ไม่ถึงปี แต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะ ถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอ ไม่อยากจะรอให้ครบปีจะขายเลยเนี่ย มันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะ หาคนซื้อยากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูง อัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อ ก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้น ตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะ ถ้าดอกเบี้ยต่ำ ตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้ พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้น ก็คือมากกว่า หนึ่ง ปีแน่นอน แล้วก็ แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับ แต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะ สภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับ ต้องการลงทุนมากกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไป แล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมาก อัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก็พอจะหาได้นะครับ นะ ต่อมานะครับ หุ้นนะหุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับ หุ้นกู้เนี่ยเออไม่ใช่หุ้นกู้หุ้นนะครับผลตอบแทนที่สูงขึ้นมา ซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของ อาการลงทุนใน การลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับเราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ แปดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ นะซึ่ง หุ้นเนี่ยค่อนข้าง มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับเพราะถ้าบางกิจการเนี่ย ผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นก็มีนะบางกิจการผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีบางตอบแทนผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับมันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับเลือกลงทุนได้อิสระนะดูว่า กิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับแล้วก็ มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลง เพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับเฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับหุ้นที่ฟื้นตัวเร็วแล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้น มันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดนึงนะความเสี่ยงเนี่ย ระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับก็สามารถทำได้สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นหุ้นเลยก็ได้นะครับถือไว้นะถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ยถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะอย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้วและถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ มัน work มันดี ในแต่ละปีเนี่ยอัตราที่ดินมันจะขยับขึ้น เท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยทั้งทั้งที่ได้รับ ตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ขายนะขายก็ได้ทำกำไรดีนะครับแต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยง มันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับเป็น เป็นหลังๆเนี่ยนะครับมันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะแล้วก็การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะ มันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ยมันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งแล้วถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน หกเจ็ด เดือนก็มีมาแล้วนะครับ แล้ว ไม่เหมาะกับคนสภาพคล่องต่ำนะแบบว่าต้องการ return ออกมาเป็นเงินโดยเร็วอันนี้ไม่เหมาะเลยเพราะว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ต้องใช้ระยะเวลานะครับเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะ ขายกันง่ายๆนะครับก็ต้องดูนะ